อากาศร้อนๆแบบนี้หนีไม่พ้นการหาสถานที่ไปนอนแช่น้ำใสๆไหลเย็นๆจากธรรมชาติเอาให้ฉ่ำหนำใจกันไปเลยนะคะและด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมีธรรมชาติและแหล่งน้ำธรรมชาติให้เลือกเอาตัวไปจุ่มอยู่มากมายวันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวมมาให้ถึง10ที่เที่ยวน้ำตกธรรมชาติน่าหลบร้อนไปนอนแช่น้ำปักหมุดไปเลยทั่วไทยจะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรี น้ำตก3ชั้นขนาดใหญ่ที่มีน้ำไหลเย็นชุ่มฉ่ำตลอดทั้งปี ท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติที่สงบร่มรื่น และยังมีไฮไลท์อย่างแอ่งน้ำที่มีฝูงปลาพลวงอาศัยอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ โดยมักจะว่ายมาทักทายให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอยู่เสมอเลยค่ะ จากจันทบุรีมาต่อที่นครนายกกับน้ำตกสาริกาค่ะ น้ำตกขนาดใหญ่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มีน้ำไหลลงมาจากหน้าผา มีความสูงถึง 9 ชั้น โดยแต่ละชั้นจะมีชั้นหินธรรมชาติรองรับน้ำเป็นแอ่งอยู่ บางแอ่งมีขนาดกว้างและน้ำไม่ลึก เหมาะสำหรับลงเล่นน้ำได้สบายและปลอดภัยค่ะ และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า จึงน่ามาเดินชมธรรมชาติในช่วงฤดูฝนที่นอกจากจะมีน้ำมากแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็ผลิใบเป็นสีเขียวสวยงามมากๆค่ะ ยังอยู่ที่นครนายกกันต่อกับน้ำตกนางรอง เป็นน้ำตกที่ลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นจะมีแอ่งน้ำกว้างปริมาณน้ำไม่สูงมากสามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ นอกจากนี้ก็มีสะพานที่เป็นจุดชมวิวน้ำตกสองข้างทางมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ มีบ้านพักและร้านอาหารให้บริการอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งน้ำตกสุดฮิตในนครนายกนั่นก็คือน้ำตกวังตะไคร้ค่ะ ที่นี่มีธารน้ำไหลหลากหลายชั้น พร้อมกันนั้นมีโขดหินน้อยใหญ่สลับกันไปตามลำธารทำให้น้ำไม่สูงมาก เหมาะสำหรับลงเล่นน้ำหรือแช่ตัวเย็นๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ดื่มด่ำกับธรรมชาติในวันหยุดแล้ว ยังเป็นแหล่งให้ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ และยังสามารถสนุกสุดมันไปกับกิจกรรมล่องแก่งอีกด้วยค่ะ ขึ้นเหนือไปเที่ยวน่านกันค่ะ เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกสะปัน น้ำตกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอบ่อเกลือ อำเภอเล็กๆ แต่มีเสน่ห์สุดๆ น้ำตกสะปันเป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนน่าน เป็นน้ำตกขนาดกลางมี3ชั้น รายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียว หากใครมาพักผ่อนที่หมู่บ้านสะปันห้ามพลาดแวะมาเที่ยวที่นี่เด็ดขาดค่ะ กาญจนบุรี อีกหนึ่งจังหวัดที่มีน้ำตกสวยงามมากมาย ซึ่งน้ำตกยอดนิยมก็ต้องที่นี่เลย น้ำตกเอราวัณ น้ำตกที่มีความสวยงามแบ่งเป็น7ชั้น แต่ละชั้นมีลักษณะเป็นอ่างสามารถเล่นน้ำได้ ซึ่งด้วยระยะทางที่ยาวไกลนี่เอง ทำให้ถ้าใครอยากพิชิตสวรรค์ น้ำตกชั้น7 คงต้องสละเวลาครึ่งค่อนวันอยู่ที่นี่ที่เดียวกันเลยค่ะ อีกหนึ่งน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย นั่นก็คือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น จึงตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นน้ำตกที่มีทั้งหมด7ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป น้ำตกนั้นไหลเป็นม่านสวยงามราวกับภาพวาดเลยล่ะค่ะ ยังอยู่ที่กาญจนบุรีกันต่อ เราจะพาไปตามหาน้ำตกสวยในป่าลึก นั่นก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่น น้ำตกจ๊อกกระดิ่นตั้งอยู่ก่อนทางเข้าหมู่บ้านอีตองเหมืองปีล็อกค่ะ เป็นน้ำตกที่สามารถเล่นน้ำได้ เพราะน้ำไม่ได้ลึก แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะคะ เพราะอาจจะโดนดูดเข้าไปในจุดที่น้ำตกลงมาได้ ใครที่เคยไปเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสุดๆ นอกจากทะเลที่สวยงามแล้ว บนเกาะกูดยังมีน้ำตกเป็นแหล่งน้ำจืดอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือน้ำตกคลองเจ้า เป็นน้ำตกขนาดกลางที่สายน้ำจะไหลลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง สามารถลงเล่นน้ำได้ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้ทะเลของที่นี่เลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยน้ำตกร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุร้อนแห่งหนึ่งในบรรดาน้ำพุร้อนอีกหลายแห่งที่กระจัดกระจายอยู่ในจังหวัดกระบี่ น้ำตกจะเป็นชั้นมีแอ่งให้เราไปนอนแช่ตัว โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส ท่ามกลางป่าไม้บรรยากาศร่มรื่น ใครอยากมานอนแช่น้ำร้อนได้บรรยากาศแบบออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ก็มากันได้เลย อากาศร้อนแต่ใจก็อย่าร้อนตามนะคะ มาเลือกน้ำตกที่ชิลไปไหนนำมาให้ชมกันในวันนี้แล้วไปแช่น้ำให้สบายใจกันได้เลย ส่วนใครที่อยากดูคลิปอื่นๆ สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube ชิลชาแนลแห่งนี้ หรือติดตามผ่านทาง Facebook ชิลไปไหน จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปดีๆกันนะคะ ส่วนวันนี้แอดมินขอตัวไปดับร้อนด้วยการนอนแช่น้ำก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ